ในคลิปนี้นะคะคุณครูจะมีคำควบไม่แท้นะคะ แล้วก็จะมีเทคนิควิธีการสังเกตคำควบไม่แท้นะคะ ว่าออกเสียงอย่างไรแล้วก็สังเกตอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีคำมาให้เด็กๆดูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำควบไม่แท้นะคะ ก็คือจะไม่ออกเสียงตัวรอเรือ แต่จะออกเสียงเพียงพยัญชนะต้นเพียงตัวเดียวค่ะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะคำว่าจริงนะคะคำว่าจริงเวลาที่ออกเสียงจะออกเสียงว่าจออีงอจริงแบบนี้ค่ะ เวลาเด็กๆอ่านไม่ต้องอ่านจริงนะคะ อ่านว่าจริงค่ะ เป็นจริงเรื่องจริงนะคะ อันนี้คือคำควบไม่แท้แล้วก็เป็นคำเฉพาะมีเพียงคำเดียวคือคำว่าจริงค่ะ จอจานกับรอเรือนะคะ นอกนั้นจะเป็นคำอักษรนำเช่นจรวดนะคะ ไปต่อเลยค่ะ คำนี้ค่ะเด็กๆ ใจคนไซค่ะ ไซคำนี้นะคะ ไซถ้าเป็นตัวซอโซ่แบบนี้นะคะ จะตัดรอเรือออกแบบนี้เลยค่ะ ออกเสียงว่าซอไอไซไซไม่โทไซ แล้วก็เขียนวรรณยุกต์เหมือนเดิมไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ ออกเสียงว่าไซแต่เวลาเขียนเราเขียนตรงตัวสีดำนะคะ ไปดูต่อเลยค่ะเด็กๆ คำภาษาไทยนะคะ ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็มีหลากหลายเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ เวลาอ่านจะได้อ่านได้ค่ะ อันนี้ค่ะคำว่าเศร้าค่ะ เศร้า นะคะสอสราซอโซ่สอเสือนะคะ ถ้ามีรอเรือควบกล้ำจะตัดตัวรอเรือออกนะคะ ออกเสียงว่าเศร้าแบบนี้ค่ะ เศร้า เรื่องมันเศร้านะคะ เด็กๆเศร้าไหมคะ ดูคำต่อไปค่ะเด็กๆ วันนี้มีคำเพียง สี่สิบ คำค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะคำว่าถ้าตัดรอเรือออกไปเราจะอ่านออกเสียงว่าอะไรคะ นี่ค่ะ สร้าง แบบนี้เลยค่ะ สร้างนะคะ สร้างบ้านนะคะ ไปต่อค่ะ ในเรื่องของคำควบไม่แท้เนี่ยคุณครูเคยสอนเด็กๆไปแล้วนะคะ ช่วงปลายๆเทอมนะคะ คำนี้ค่ะทอทหารกับรอเรือเด็กๆจำได้ไหมคะ เราจะเปลี่ยนจากทอทหารจากรอเรือเป็นตัวซอโซ่เราก็จะอ่านคำนี้ว่าซออุงอทรงค่ะเด็กๆ ไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ทอรอเปลี่ยนเป็นซอโซ่ก็คือคำว่าทราบค่ะซออาบอทราบแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะเด็กๆอะไรคะอ่านว่าอะไรเอ่ยทรายถูกต้องค่ะอ่านว่าทรายทอรอเปลี่ยนเป็นซอโซ่นะคะทราย อ่ะต่อไปค่ะต้นอะไรคะต้นไทรทอรอเปลี่ยนเป็นซอโซ่แบบนี้ค่ะ ต้นไทรค่ะเด็กๆออกเสียงต้นไทรค่ะ ไปต่อเลยนะคะ คำนี้ค่ะอ่านว่าอะไรเอ่ยเปลี่ยนทอรอเป็นซอก็คือคำว่าสุดโทมนะคะสุดโทมค่ะแบบนี้ค่ะสุดโทม ไปต่อค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะลอง ใช้หลักการที่คุณครูสอนนะคะทอรอเปลี่ยนเป็นตอซอโซ่เพราะฉะนั้นคำนี้ก็อ่านว่า นกอินทรี นกอินทรีนี่ค่ะ ไปต่อนะคะ ดีค่ะอ่านว่าอะไรคะ เศรษฐี คำนี้อ่านว่าเศรษฐีนะคะ ตัดรอเรือออกสอฤษีนะคะคือสะกดในแม่กดนะคะเศรษฐี ไปต่อค่ะเด็กๆ นี่ค่ะจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยอ่านว่าอะไรคะใช้หลักการเดิมทรอเปลี่ยนเป็นซอก็จะอ่านจังหวัดนี้ว่า ฉะเชิงเทราค่ะ ฉะเชิงเทรา เด็กๆดูนะคะอาจจะมีคำควบไม่แท้มาสักคำสองคำเด็กๆก็ต้องจำหลักการให้ได้ค่ะ ไปต่อค่ะคำนี้ค่ะที่เรากำลัง อันนี้อยู่อ่านว่าอะไรคะใช้หลักการเดิมซ่อมอะไรคะ ซ่อมเสริมค่ะสอเสือเอารอเรือออกไปค่ะสอเออมอเสริมค่ะ ต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะทอรอเป็นซอก็เป็นคำว่าสวงอกค่ะสวงอก ต่อไปค่ะอันนี้อะไรคะ ทอรอเปลี่ยนเป็นซอทั้งคู่ก็คือสวดทรง สวดทรงไปต่อค่ะเด็กๆ คำนี้ค่ะอ่านว่าอะไรคะทรัพย์สินทรัพย์สินไปต่อค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ ใช้หลักการทอรอเปลี่ยนเป็นซอคำนี้ก็จะอ่านว่า สามไวย สามไวย ไปต่อค่ะ เด็กๆ จำไม่ได้นะคะว่าแต่ละตัวจะใช้หลักการยังไง ถ้าทอรอก็เปลี่ยนเป็นตัวซอโซ่เลยนะคะคำนี้ก็อาจเป็นคำว่าแทรกค่ะ แทรกซอแอก็แทรก ไปต่อนะคะ คำใน ภาษาไทยนะคะจะมีหลักการที่ซับซ้อนแต่ถ้าเด็กๆจำได้ตั้งแต่ตอนอยู่ป หนึ่ง เวลาเรียนในชั้นสูงขึ้นก็จะสบายค่ะ ต่อไปค่ะอันนี้อ่านว่าอะไรคะ เนื้อทราย เนื้อทรายค่ะเมื่อกี้ นะคะ ทอรอเปลี่ยนเป็นตัวซอโซ่ค่ะ ไปต่อค่ะ อ่าคำนี้อ่านว่าอะไรคะคำว่าศักดิ์ศรีค่ะดอเด็กสรีเอาออกนะคะเอาออกนะคะอ่านว่าศักดิ์ศรีเราจะไม่ออกเสียงนะคะอ่านว่าศักดิ์ศรีค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะอะไรคะสร้อยอ่านว่าสร้อยนะคะเด็กๆเวลาอ่านเวลาเขียนดูตัวสีดำนะคะคำนี้คืออ่านว่าสร้อยค่ะไปต่อค่ะเด็กๆ นี่ค่ะอะไรคะอ่านว่า เสริมสอเสือเอารอเรือออกก็อ่านว่าสอเออมอเสริมแบบนี้นะคะเด็กๆจำหลักการ ให้ได้จำหลัก การให้ได้ก็จะอ่านได้ค่ะต่อไปคำนี้ค่ะ เอารอเรือออกก็จะเป็นคำว่าเสร็จค่ะเสร็จไปต่อค่ะ เสริมสร้างใช่ไหมคะคำนี้ถูกไหมเสริมสร้าง ไม่ออกเสียงรอเรือก็จะอ่านว่าเสริมสร้างเสริมสร้างประสบการณ์นะคะ ต่อไปค่ะอันนี้อะไรคะ สระน้ำนะคะสระน้ำแต่ถ้าสระก็อีกแบบหนึ่งนะคะคำนี้ออกเสียงว่าสระน้ำค่ะ ไปต่อนะคะ อ่าอันนี้เป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งอ่านว่านนทรีค่ะ นนทรีค่ะชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะผลไม้ค่ะพุทธอะไรคะ พุทรา พุทรานะคะทอรอนะคะพุทรา ทอทหารเป็นนะทำหน้าที่เป็นทั้งตัวสะกดแล้วก็อักษรควบนะคะอ่านว่าพุทรานะคะเป็นชื่อผลไม้ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ นี่ค่ะอ่านว่า กระทรวง นี่ค่ะกระทรวงทรอเปลี่ยนเป็นซอโซ่ค่ะเด็กๆไปต่อนะคะ นี่ค่ะ สอเสือกับสอสราตัด ออกตัดรอเรือออกก็จะเป็นว่าคำว่าโศกเศร้านะคะโศกเศร้า ไปต่อนะคะ นี่ค่ะเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจอ่านแบบนี้เลยค่ะตรงตัวเลยเศษแล้วก็ธกิจค่ะ ต่อไปนะคะคำนี้ส่งเสริม ส่งเสริม อ่าอันนี้ นะคะเขาเรียกว่าส่งน้ำค่ะใช้กับพระนะคะส่งน้ำส่งน้ำพระนะคะ ไปต่อค่ะเด็กๆ คำนี้อ่านว่าสร้างสรรค์ค่ะ สร้างสรรค์รอหันนะคะรอหันออกเสียงเป็นอันสออะนอสันค่ะ สร้างสรรค์นะคะรอหันจะออกเสียงสระอะแล้วก็ตัวนอนหนูสะกดนะคะอ่านว่าสร้างสรรค์ค่ะ ต่อค่ะอันนี้อ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่านว่าอะไรคะตัวนี้ ใส่สร้อยค่ะถูกต้อง ใส่สร้อยนะคะไปต่อค่ะ ถ้าเด็กๆจำหลักการได้ก็จะอ่านได้ทุกคำนะคะต่อไปคำนี้ค่ะเสื่อมโทรม เสื่อมโทรมนี่ค่ะเสื่อมโทรมบ้านเสื่อมโทรมแล้วจะต้อง ซ่อมแซมนะคะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ เอารอเรือออกอ่านว่าสีแซง สีแซงค่ะ ต่อไปนะคะอาสม อาสมเคยได้ยินไหมคะอาสมของเศรษฐีฤาษีค่ะ ต่อไปค่ะอันนี้ค่ะออมทรัพย์ ออมทรัพย์ เด็กๆจำหลักการให้ได้นะคะทรอออกเสียงเป็นตัวซอโซ่อ่านว่าออมทรัพย์ค่ะ ต่อไปค่ะนี่ค่ะ ทรัพยากร ทรัพยากร คำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ นี่ค่ะ ทรัพย์สมบัติ เด็กๆจำหลักการในการออกเสียงให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตราตัวสะกด คำควบกล้ำหรืออะไรก็ตาม เด็กๆก็จะสามารถสะกดคำได้ค่ะ ค่อยๆฝึกนะคะ ค่อยๆทบทวน